สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพุทธิธรแสงรุ่งเรือง จากศูนย์เครื่องมือปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่นำมานำเสนอวันนี้นะคะ เป็นสครับจากสารสกัดสมอพิเภกนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในโครงการอพสท โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลมาจากงานวิจัยนะคะ จากสารสกัดจากสมอพิเภกที่มีฤทธิ์การต้านการอักเสบนะคะ เรานำมาตั้งตำรับเป็นสครับเนื้อเจลนะคะ เพื่อตอบโจทย์อากาศร้อนชื้นในบ้านเราเนื้อเจลเนี่ยจะทำให้คนรู้สึกสบายผิวมากกว่านะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยการที่มีกากกาแฟนะคะผสมอยู่ในเนื้อเจลนะคะ ก็สามารถสครับผิวได้เป็นอย่างดีให้ความสบายค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะให้ความชุ่มชื้นด้วยเหมาะกับผู้ที่สนใจนะคะ เพราะว่าวิธีทำนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วก็เหมาะกับ ประเภทธุรกิจสปานะคะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันนะคะ